วเนาะนะคะ นะคะแล้วก็ตัวไฟเบอร์นะคะก็จะค่อยๆเข้าไปจับนะคะแล้วก็ทยอยห่อหุ้มนะคะไขมันนะคะบางส่วนนะคะแล้วก็มันก็จะจับตกตะกอนลงมานะคะเดี๋ยวเราค่อยๆเทให้มันทั่วแก้วนะคะ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าพอมันตกตะกอนลงไปด้านล่างแล้วเนี่ยเวลาเราเอาช้อนคนนะคะ ตัวไขมันมันก็จะไม่ได้ลอยเอ่อขึ้นมานะคะแบบเยอะเหมือนเดิมนะคะคืออย่างที่กิ่งบอกว่ามันไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้บล็อกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะบล็อกบางส่วนนะคะจากมื้ออาหารของเรานะคะ ทั่วแก้วแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็คือรอนะคะมันก็จะค่อยๆทำปฏิกิริยากันนะคะในการห่อหุ้มจากไขมันนะคะบางส่วนนะคะแล้วก็ห่อหุ้มไว้นะคะแล้วก็เปรียบเทียบถ้าเป็นในร่างกายของเราห่อหุ้มไว้ในทางเดินอาหารเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเคลื่อนที่นะคะกับออกไปกับอุจจาระนะคะแต่ไม่ได้ถึงกับขนาดว่าถ่ายมันแบบชักโครกแบบเปลี่ยนสีนะคะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะไม่ได้แบบพวกตัวยานะคะ เห็นไหมคะก็จะเริ่มมี หล่นลงมานิดหน่อยนะคะ
สิ่งที่ไม่ว่าเหี้ย
ก็ใช้เป็นน้ำมันพืชได้หมดเลยนะคะทุกยี่ห้อนะคะเพียงแค่เป็นชั้นน้ำกับชั้นน้ำมันเท่านั้นเองนะคะ
จ่ายแค่นี้น้ำมันก็คือ
เห็นไหมคะว่าชั้นของน้ำมันนะคะฟากหนึ่งเนี่ยดูชั้นเล็กลงมากนะคะ เห็นไหมคะจากเมื่อกี้เนี่ยชั้นสีเหลืองเนี่ยกว้างมากเลยนะคะตอนนี้เนี่ยมันเหลือแค่นิดหนึ่งนะคะลดลงอย่างมาก แล้วก็ที่เหลือก็จะถูกห่อหุ้มแล้วก็ตกลงด้านล่างหมดเลยเห็นไหมคะด้านบนเนี่ยเหลือชั้นเล็กนิดเดียวมาก
พี่ติ๋มระวัง
ไปแล้วนะคะลงห่อหุ้มลงไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะถ้ามามองจากด้านบนแก้วเนี่ยก็คือจะเห็นเลยว่าชั้นน้ำมันที่เหลืออยู่นะคะลดลงไปเนี่ยก็คือเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากเมื่อกี้นะคะ นะคะก็จะทำให้เราเห็นได้ชัดเจนง่ายๆนะคะว่าตัวของ Fibrotic นะคะตัวไฟเบอร์นะคะที่อยู่ในสูตรตำรับนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการบล็อกนะคะตัวไขมันนะคะบางส่วนที่จากมื้ออาหารที่เราทานไปได้นะคะอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
อืม